สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาดูนะครับลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ ที่ปลูกในสวนนะครับ หลายคนสอบถามมาว่าปลูกต้นเล็กเนี่ยจะรอดไหม นะครับหรือปลูกต้นขนาดไหนถึงจะดีนะครับ นะครับ ต้นเล็กก็ปลูกได้นะครับนะเหมือนที่ นะครับ ลักษณะของต้นเล็กนะครับ นี่ต้นเล็กนะครับต้นประมาณ สิบห้า เซนถึง สามสิบ เซนนะครับนี่จุด ที่ปลูก นะครับ นะครับก่อนปลูกนะครับ เทคนิคในการปลูกนะครับของผมก็คือ ผมจะใช้รถแมคโฮเล็กนะครับ ขุดหลุมนะครับ นะครับ ประมาณ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่งเมตรนะครับลึกประมาณ แปดสิบ เซนหรือ หนึ่ง เมตรนะครับใส่แกลบ ดิบนะครับหนึ่งกระสอบใหญ่ นะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับประมาณสองกำมือหว่านปูนขาว แล้วกลบหลุมนะครับ หมักไว้นะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มาปลูกของผมเนี่ยทั้งแปลงจะยังไม่มีน้ำนะครับ นี่คือกำลังวางท่อนะครับ ครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่นะครับนี่คือวิธีการปลูกก่อนก็คือนะครับเนี่ย พอเราจะมาปลูกเนี่ยผมจะใช้สารพอลิเมอร์นะครับ หรือสารอุ้มน้ำนะครับรองไว้ข้างล่างนะครับแปลงนี้ผมปลูกไปเกือบ อ่าตอนนี้ประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ โดยไม่มีระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ชุดใหญ่นะครับปลูกตั้งแต่วันที่ยี่สิบพฤษภา ครับพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา ครับนี่เดือนกันยาประมาณ อายุประมาณสี่เดือนหลังจากการปลูกนะครับแต่ชุดนี้ต้นพันธุ์อายุครบหนึ่งปีแล้ว นะครับผมใส่ในตะกร้าเอาไว้ใส่ในเข่งเลี้ยงเข่งเอาไว้ นะครับหกเจ็ดเดือนแล้วก็เอามาปลูกลงดินแต่ชุดนี้ก็คือลง ต้นกล้าต้นเล็กนะครับ นะครับ ไม่มีสแลน ไม่มีที่กั้นแต่ก็เสียคือนะครับ บางครั้งขอบใบก็จะไหม้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาลงแบบนี้เราต้องเลี้ยง ต้นกล้าเราให้แข็งแรงก่อน อาจจะเลี้ยงกลางแดดไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะการเตรียมหลุม ครับเหมือนที่ผมบอกก็คือนะครับขุด นะครับเม็ดคูณเม็ดหรือห้าสิบคูณห้าสิบใส่แกลบใส่ปุ๋ย หมักเอาไว้จนมีต้นข้าวนะครับต้นข้าวจากแกลบเนี่ย งอกอย่างนี้คือดินพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ ครับเรามาปลูกเราก็มาเจาะตรงกลางนะครับเท่ากับขนาดถุงนะครับของผมจะใช้ สารพอลิเมอร์หรือสารอุ้มน้ำรองข้างล่างนะครับแต่ถ้าสำหรับแปลงไหนที่วางระบบน้ำเสร็จแล้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้ก็ได้ ครับแปลงนี้ผมเตรียมหลุมเอาไว้นะครับ สำหรับปลูกทุเรียนนะครับ นะครับแต่ลักษณะการเตรียมหลุมเหมือนกันนะครับกับการปลูกลำไยคริสตัล ครับเดี๋ยวเราจะพามาดูนะครับ หลังจากปลูกลงดินเสร็จประมาณสี่เดือน โดยอายุต้นกล้าเนี่ยอายุครบหนึ่งปีนะครับ แปลงนี้เหมือนที่ผมบอกก็คือผมยังไม่มีระบบน้ำ กำลังเตรียมการอยู่นะครับ ลักษณะของตัวถ้าเจอแบบเนี้ย นี่คือแมลงตอนกลางคืนนะครับเนี่ย เข้ามากัดกินทำลายใบนะครับ เราจะฉีดยาหรือไม่ฉีดยาก็ได้ครับ เพราะตอนนี้จริงๆผมจะไม่ค่อยใช้สารเคมีนะครับ นี่ใบใหม่นะครับ ลักษณะแปลงนี้ ก็คือเราต้นใหญ่มาปลูกแล้วเราไม่มีน้ำให้เขาเลย นะครับ ดังนั้นพอไม่มีน้ำเนี่ยช่วงแล้งจัดเนี่ยต้นก็จะเกิดการชะงักนิดนึงแล้วก็ทำให้ยอดไม่ค่อยเดิน แต่มันจะมีข้อดีก็คือเราจะได้ แตกกิ่งแตกกิ่งแตกแขนงข้างล่าง นะครับ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ แตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนข้างบนก็ยอดเดินเดี๋ยวเราจะมาเลือก ว่าจะไว้กิ่งหรือว่าแขนงไหนนะครับ อันนี้ทั้งแปลงประมาณสองร้อยกว่าต้นนะครับ เป็นสีม่วงจัมโบ้ทั้งหมด นะครับ หลายคนถามว่าปลูกเยอะแล้วจะไปขายที่ไหน ผมไม่กังวลเรื่อง การขายขอให้ผมมีลูกก่อน ขอให้ผมมีผลผลิตก่อน นะครับ ราคาผมไม่ได้ ซีเรียสเพราะเราปลูกเพราะเราชอบนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมสามารถเอาไปแปรรูป นะครับ ผลผลิตเอาไปแปรรูปได้ ถ้าในกรณีที่ผลผลิตมันเยอะแล้วราคามัน อ่า ลดลงนะครับ ราคาเนี่ยมันต้องไปตามกลไกตลาด ครับ เนี่ยจะพามาดูนะครับ ลักษณะสีม่วงจัมโบ้เนี่ยจะแตกแตกจากแตก นะครับ จะ แตกต่างจากสีอื่นนะครับ ลักษณะใบ ครับ นี่ขนาดเราไม่มีระบบน้ำนะครับ เราใช้สารโพลิเมอร์รองข้างล่างนะครับ นี่ก็คือต้นเดิมนะครับ นี่ต้นเดิม แต่แขนงใหม่ที่ขึ้นมานี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเลือก เพื่อจะให้มันเกิดเป็นพุ่ม นะครับ ตอนนี้คือยอดค่อนข้างที่จะอ้วน <coughs> เดี๋ยวต้องเอาไม้มาค้ำ เพราะว่า ข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับ ลำต้นขยายไม่ทัน ยอดมันเดินเร็ว นะครับ ใส่ปุ๋ยเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะใช้อินทรีย์เคมี นะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีในกลุ่มของ สิบแปด สี่ ห้า นะครับ เล็กๆน้อยๆไม่ใส่เยอะนะครับ อินทรีย์เคมีก็ เก้าสามห้า ตาแมลงป่อง ของที่ใช้อยู่ประจำนะครับ อินทรีย์ล้วนก็ตัวไหนก็ได้ แต่ผมจะใช้ในตัวของกระรอกแดงนะครับ ดูลักษณะใบนะครับ ม่วงจัมโบ้เนี่ยใบจะใหญ่นะครับ ครับในร่องก็ปลูกนะครับ ปลูกข้าวนะครับร่องกลางก็ปลูกข่านะครับ ก็ปลูกพืชแซมนะครับ นะครับ เราไม่มีระบบน้ำเนี่ยข้อเสียก็คือ การเติบโตเนี่ย ไม่เร็วทันใจ นี่ครับต้นข้างบนยอดมีปัญหาในช่วงแล้งจัด แต่ลำต้นเนี่ยโคนต้นเนี่ยใหญ่ นะครับแล้วก็แตกแขนงใหม่นะครับ ช่วงนี้พอมีฝนลงมาบ้างครับช่วงที่แล้วแล้งเป็นหนึ่งเดือนนะครับ แล้งจัดผมก็เอาฟางนะครับ ฟางมาคลุมไว้ที่โคน ป้องกันการชื้น ครับ ครับ กับเรื่องของศัตรูก็คือแมลงกินใบนะครับรบกวน นิดเดียวนะครับ เนี่ยยอด ยอดกำลังมาแล้วก็แขนงกำลัง ตาใหม่กำลังแตกขึ้นนะครับ มาดูต้นนี้ใบอ้วนนะครับ เนี่ยครับ นี่คือ แขนงที่แตกขึ้นมาใหม่นะครับ ต้นหนึ่งสามสี่ห้าก็มี ค่อยมาแต่ง ค่อยมาเลือกเอานะครับ ปลูกกล้วยแซมไว้ตรงกลางนะครับ กลางร่องแล้วก็ปลูกข้าว นะครับปลูกข่าเอาไว้นะครับ จะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นะครับนี่แปลงนี้นะครับ ครับอยู่แดดผมตอนปลูกครั้งแรกผมไม่ทำสแลนหรือบังร่มเลยนะครับแต่ก่อนเอาต้นพันธุ์มาปลูกเนี่ยเราจะเลี้ยงแดดไว้ก่อน เนี่ยครับระบบน้ำยังไม่ทำนะครับเนี่ย เตรียมเตรียมที่สูบไว้ ห้าหกเดือนแล้ว นะครับนี่น้ำก็พร้อมแล้ว ครับขอบขอบสระก็ปลูกมะพร้าวกับสับปะรด นะครับอ่านี่ฝั่งหนึ่งแปลงหนึ่ง กับเนี่ยแต่แขนงข้างล่าง นะครับ ครับเนี่ยรวมกันแปลงหนึ่งกับแปลงสองประมาณ สองร้อยกว่าต้นประมาณสองร้อย นิดๆครับโดยน่าจะประมาณสองร้อยละนี่ข่า ข่าข่าที่เราใช้ใน การบริโภคการกินคือพาไปแกงอะไรนี่ครับปลูกแซมเอาไว้ ครับแปลงทั้งสองแปลงนี้ผมปลูกสามคูณหกนะครับ หน้าสามคูณหกเนี่ยเดี๋ยว พอเริ่ม ปีที่สามเริ่มให้ผลผลิตก็จะ ล้อมต้นกลางออกก็จะเหลือเป็นหกคูณหกนะครับ ล้อมต้นกลางออกขายเป็นไม้ล้อม หรือย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับ นี่ระบบน้ำยังไม่มี ลักษณะต้นที่เอามาปลูกก็คือตอนนี้อายุลำต้นครบหนึ่งปี แต่หลังลงดินได้ประมาณสี่เดือนนะครับ จากต้นกล้าต้นเล็กนะครับ ที่เราจำหน่ายต้นละสองร้อยห้าสิบนะครับ ผมเอาชุดนั้นลงมาใส่ในตะกร้าเปลี่ยนถุง นะครับ พอต้นสมบูรณ์ผมก็เอามาลงในดินนะครับ ลงดินได้ประมาณสี่เดือน นะครับ ความสูงก็ เฉลี่ยกันไปนะครับ เพราะว่า ต้นกล้าเราเลี้ยงในเข่งเนี่ยก็สูงไม่เท่ากัน แต่ตอนนี้ยอดทุกต้นนะครับ กำลังลงดีแล้วนะครับ นี่ข้าวก็คือ ปลูกข้าวเอาไว้นะครับ ปรับสภาพดิน ลักษณะเป็นดินหินดิน ดินภูเขาอะครับ ตรงนี้เป็นดินหินหินทั้งหมดเพราะขุดสระ ขุดสระแล้วก็ดินมาปู ชั้นล่างแล้วก็เก็บหน้าดินมาปูอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่ก็ปลูกถั่ว ถั่วเนี่ยจะช่วยให้ดินร่วนซุยได้ดีมาก นะครับ นะครับลักษณะการแตกเดี๋ยว สิ้นเดือน อ่า มิถุนายนกรกฎาคมสิงหากันยา นี่เดือนกันยาอยู่นะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนกันยาเนี่ยก็จะ หว่านปุ๋ยนะครับ หว่านปุ๋ยแล้วก็ใช้ดินนะครับ ดินขอบที่เรา ทำร่องไว้เนี่ยกลบเข้าไปนะครับ อันนี้นะครับอยากจะให้ดูด้านล่างเนี่ยครับ นี่นะครับ ดิน เนี่ยครับ เรา ช่วยความชื้นได้เยอะนะครับ ครับ ชุดนี้ต้นเล็ก ปลูกไว้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วนะครับ นี่ครับ ก็คือมนุษย์บอกคือถ้าแดดจัดเนี่ยเนี่ยใบแดดและลมเนี่ยเนี่ยครับจะทำให้ใบเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะชะงัก ในช่วงแรก แต่พอมันสู้แดดสู้อะไรได้แล้ว เดี๋ยวยอดใหม่ก็จะมานะครับ ช่วงแรกอาจจะโตช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าอยู่ในแดดปรับตัวได้แล้ว แต่ก็จะขึ้นยอดนะครับ และนานยอดที่ขึ้นมาก็จะไม่ยาวนะครับ ขึ้นสั้นๆก่อน นะครับ แต่พออยู่แดดได้พอสมบูรณ์นะครับ การแตกยอดนะครับ ก็จะยาวขึ้น และสมบูรณ์ขึ้น โอเคนะครับ ตอนนี้ก็พามาดูนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ประมาณสองร้อยต้นนะครับ นะครับ ปลูกด้วยความชอบ นะครับ จะขายหรือไม่ขายที่ไหน นะครับ หรือราคาเป็นยังไง เราปลูกเอาไว้ก่อน นะครับ สิ่งที่มีน้อยขาย ขายก่อนนะครับ เราจะ มีช่องทางการขายเนี่ยตอนนี้ก็คือปัญหาก็คือนะครับ ข้างบนมันหนักเกิน มันอ้วนเกิน นี่ครับ ลักษณะใบนะครับ นะครับ ยอดนะครับอ้วนเกินนะครับ ต้นรับน้ำหนักไม่ไหว หักนะครับ แต่พวกนี้ไม่ตายนะครับ แตกแขนงขึ้นมาใหม่นะครับลำไยคริสตัลนี่ทนนะครับผม ดูแลให้ดีถูกจังหวะถูกเวลานะครับ ทนนะครับ เหมือนที่ผมบอกแปลงนี้ผมไม่มีระบบน้ำนะครับ แต่เราใช้วิธีการ ใส่สารโพลิเมอร์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ก็ พามาชมดูลำไยคริสตัลนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ